สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติครับผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ REVO ใหม่นะครับ model year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับแล้วก็สำหรับรถคันนี้มีอะไรพิเศษกว่า รถคันอื่นบ้างนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับรถคันนี้นะครับจะเป็น REVO Prerunner นะครับอ่า สองจุดสี่ มิดเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้ราคานะครับ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับว่า คุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับได้มีการติดตั้งชุดนะชุดแต่ง Modellista นะครับผมเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับชุดแต่ง Modellista คันนี้นะครับเริ่มจากนะครับด้านหน้ามี คิ้วฝากระโปรงนะครับผมจะเป็นสี ดำดำเงานะครับผม ไล่เรียงมาเลยครับคิ้ว กระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นสี พูดง่ายเหมือน สีดำครับดำเข้ม piano black นะครับผมแล้วก็คิ้วนะครับ ขอบกระจังครับก็จะเป็นสีดำ นะครับ ทั้งทั้งทั้งหน้ากระจังเลยครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นปกติตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับผมถ้าเป็น Modellista ก็คือแต่งมา เป็นสีออกโทนดำนะครับนอกจากกระจังแล้วมีอะไรบ้างนะครับมีอย่างอื่นอีกนะครับผมด้านล่างนะครับผม ด้านล่างนะครับจะเป็น ตัวเขาเรียกว่า ชายล่างของกันชนนะครับผมพร้อมสัญลักษณ์ Modellista นะครับผมเป็นโทนเทาครับโทนเทานะครับตัดกับดำนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับเป็นตัวเทาดำเอ้ยโทษทีครับเป็นตัวดำนะครับแล้วก็มีครอบไฟตัดหมอกนะครับผมตัวนี้ ให้ เพิ่มความดุดันนะครับสำหรับตัวรถนะครับในส่วนของตัวรถนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมระบบ Follow Me Home ครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้ อ่า แล้วก็สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมีเพิ่ม ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหน้าครับตรงนี้ครับผม เรามาไล่เรียงดูด้านข้างกันเลยต่อดีกว่านะครับผมด้านข้างนะครับจะเป็นโป่งล้อครับเรียกภาษาง่ายๆคือจะเป็นโป่งล้อดีไซน์ ดุดันนะครับผมโดย Modellista นะครับสีดำนะครับผม ซึ่งตัดกับตัวรถสีน้ำเงินเข้มนะครับ คือให้อารมณ์ที่หรูหราแล้วก็ พร้อมกับความสปอร์ตนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะครับผม นะครับ สำหรับตัวรถนะครับช่วงล่างด้านหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผมเรามาดูด้านข้างต่อกันเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับก็ ในส่วนของวนตกแต่งนะครับก็จะมีตัว ตัว คิ้วหลังคานะครับด้านบนบนนะครับตกแต่งเพื่อความสวยงามนะครับตัวนี้จะไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับผมแล้วก็มีตัว กระจังหน้าโทษทีครับผมตัวกันศาสตร์ข้างนะครับเป็นของแท้โตโยต้านะครับผมสี่ชิ้นเลยรอบคันแล้วก็ตัวเบ้ามือจับนะครับผมแบบสปอร์ตนะครับผม แบบสปอร์ตนะครับตัวนี้กรอบโครเมียม โทนดำนะครับแล้วก็สังเกตด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สติกเกอร์นะครับ Modellista นะครับอ่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของลูกค้าที่ซื้อ รถพร้อมชุดแต่ง Modellista ครับสำหรับชุด Modellista ตัวนี้จะเป็นชุด ชุด full set เลยนะครับผมก็คือราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ตรงนี้ติดตั้งครบเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอตัว รถนะครับผมเรามาดูภายในกันอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปดูด้านหลังกันต่อนะครับผมภายในตัวรถนะครับผม สำหรับรุ่นปรับปรุงใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับจะมี การเพิ่มออปชันก็คือตัวรถนะครับจะมีเบาะหนังนะครับผม เบาะหนังจาก ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัว อุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือเบาะถ้าเป็นส่วนของเบาะคนขับนะครับจะ เพิ่มเบาะหนังแล้วก็ปรับไฟฟ้ามาให้ จากโรงงานเลยนะครับอำนวยความสะดวกในการใช้งานนะครับผม แผงข้างนะครับผมเรามาดูแผงข้างแผงข้างก็จะเป็น หุ้มหนังมาจากโรงงานนะครับผมให้ความหรูหราแล้วก็ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับผมตรงนี้ครับอ่า ครับผม ในส่วนด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็พับได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมช่วยให้การ ปรับพื้นที่ในการวางของได้ได้ง่ายสะดวกนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ ครับตัวนี้ปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นะครับ สามารถปรับได้แล้วก็ด้านตัว นะครับ ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วครับความให้ความสะดวกสบายในการ เดินทางของผู้โดยสารตอนหลังนะครับผม นะครับซึ่งมีการ ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับเพิ่มความคุ้มค่าคุ้มราคาให้กับตัวรถนะครับผม มาดูส่วนด้านหลังกันต่อนะครับผมก็คือติดตั้งไอตัวฝาครอบถังน้ำมันนะครับให้ อารมณ์ที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมสอดรับกับตัวโป่งล้อ ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างสี ดำนะครับ ในส่วนช่วงล่างนะครับก็ยังเป็น Super Flex Suspension เหมือนเดิมนะครับให้ความนุ่มนวลเหมือนรถ เอส ยู วี นะครับผมตรงนี้ นะครับผม ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเหมือนเดิมนะครับ ให้ความ โดดเด่นนะครับแล้วก็ให้ แล้วก็ทัศนวิสัยในรถของรถข้างหลังมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผม แล้วก็รุ่นมิดนะครับ อย่างที่ผมแนะนำเบื้องต้นก็คือจะมี เซ็นเซอร์นะครับผม ด้านหลังจะเป็นสี่จุดนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะเป็นสองจุดนะครับรวมเป็นหกจุดนะครับแล้วก็สิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้ก็คือ จะมีสัญลักษณ์ Modellista นะครับผมตรงนี้นะ หล่อเท่ไม่ซ้ำคันก็ต้องไม่ซ้ำใครก็ คันนี้เลยครับอ่า Revo Modellista นะครับตรงนี้นะ นะครับ เรามาชมรอบรถกันต่อเลยนะครับตรงนี้นะ ส่วนใหญ่สีน้ำเงินนี้จะเป็นสีที่ลูกค้า เขาเรียกว่าเป็นสีพิเศษนะครับลูกค้าจะไม่ค่อยสั่งกันแต่ว่าอันเนี้ย ลูกค้า อยากได้สีนี้นะครับเราก็จัดให้เลยครับมาแต่แต่งกับรถ Modellista ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมคือ ให้เอกลักษณ์ขับไปไหนคนก็มองครับเพราะเป็นสีที่ไม่ซ้ำใครนะครับตรงนี้ นะครับเรามาดูภายในกันต่ออีกนิดนึงนะครับผม นะภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแผงข้าง หุ้มหนังนะครับผมแล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับผม เบาะไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางนะครับผม ครับตรงนี้ เรียกได้ว่า ออปชั่นกับราคานะครับคุ้มค่ามากเลยนะครับตรงนี้นะครับ จอก็จะเป็นอ่า เอ็ม ไอ ดี นะครับผมตรงนี้นะครับ เอ็ม ไอ ดี แสดงข้อมูลการขับขี่นะครับผม นะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับผม มีฟังก์ชันที่ช่วยลูกค้าประหยัดน้ำมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า Eco Mode Power Mode นะครับผมอ่าช่วยให้อ่า อ่าประหยัดน้ำมันหรือว่าต้องการอารมณ์แบบสปอร์ตนะครับตรงนี้ครับส่วนจอ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับก็คือจะเป็นอรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับผม ครับ ในส่วนของสมรรถนะรถคันนี้นะครับอุปกรณ์ความปลอดภัย ก็คืออาจะมีระบบ วี เอส ซี ควบคุมเสถียรภาพการขับขี่นะครับ ที อาร์ ซี ควบคุมการออกตัวครับไม่ให้รถลื่นไถลนะครับผมอ่าแล้วก็ตัว จะเป็น เอ บี เอส นะครับเบรก เอ บี เอส อ่า อี บี ดี บี เอ นะครับแล้วก็ ดี เอส ซี นะครับแล้วก็ ที เอส ซี ครับ Trailer Sway Control คือควบคุมส่วนพ่วงของท้ายรถนะครับเวลาลากจูงนะครับซึ่งเรียกว่าความปลอดภัยก็คือมาพร้อมนะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยนะครับสามตำแหน่งครับคู่หน้า ตรงคนขับผู้โดยสารแล้วก็ตรงเข่าครับช่วย safety เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับผม สังเกตได้ว่ารถ คันนี้นะครับนอกจากจะตกแต่งให้ดู มีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วนะครับก็ ยังเพียบพร้อมด้วยความปลอดภัยนะครับผมในการใช้งานนะครับ ครับ เพียงพอนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเหมือนเดิมครับ ไอ เอ อาร์ ที Common Rail นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ลดมลพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ในเมื่อเรามาดูรถแล้วนะครับว่า ในส่วนของโปรโมชั่นมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ครับ ลูกค้าออกรถง่ายๆนะครับเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับผมตรงนี้ ในเงื่อนไขที่ว่าลูกค้ามีอายุงานเกินสองปีหรือว่าครอบครองรถคันเดิมมาเกินสองปีครับก็สามารถซื้อรถคันนี้โดยที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับตอนนี้คือถ้าลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสี่ปีก็จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะครับเรียกได้ว่าออกรถกันแบบ ง่ายๆจริงๆนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำสุดๆจริงๆนะครับพร้อมของแถม ที่ผมได้เรียงมาก็คือลูกค้าเนี่ยได้ของแถมแบบคันนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่า ออกรถ แต่งเต็มนะครับเงื่อนไขการรับประกันก็คือห้าปีแสน แสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับผมก็คือคุ้มตัวนี้รับประกันชุดแต่งพร้อมด้วยเลยนะครับ ถ้าลูกค้ามาติดที่หลังครับเงื่อนไขการรับประกันจะไม่ได้ห้าปีหรือแสนห้าหมื่นโลครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับฟรีค่าแรงให้ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับในการเข้าเช็คระยะดูแลรักษารถคันนี้นะครับผม สังเกตได้ว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับออกรถช่วงนี้ Toyota REVO นะ สำหรับผมพิเชษสมบัตินะครับ โตโยต้านครธนเทพรักษ์นะครับก็ขอจบการแนะนำรถเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจจะได้เงื่อนไขหรือว่าข้อเสนอเพิ่มเติมอะไรก็โทรมาได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ